สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆของเรา ขอขอบคุณมากนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า ดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราถึงวันที่ 12 กุมภาเป็นดวงความรักภายในเดือนมกราคม 2565 มาเราจะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่มีความฉลาดรอบรู้ แล้วก็มี energy ที่เป็นเด็กๆใสๆ ถ้าลองได้รักใครเนี่ย จะมีความขี้เล่นแล้วก็ทะเล้นอยู่ในตัวเอง คือคู่ครองคนรักหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เออ น่ารักดีจังเลย แล้วตอนนี้การงานของเพื่อนๆมันค่อนข้างโอเคใช่ไหม การเงินของเพื่อนๆก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรดูเหมือนว่าจะมีความสุขดีกับชีวิตในตอนนี้ แต่มันมีแต่อยู่ คือตอนนี้เพื่อนๆมีความโกรธเคืองแค้นใครอยู่หรือเปล่าคะ มันทำให้เพื่อนๆเนี่ยหงุดหงิดหัวใจได้เหมือนกัน รู้สึกว่าอยากจะไปลงโทษเขา หรือไม่ก็อยากที่จะแบบจัดการกับคนคนนั้นอะอะไรประมาณเนี้ย รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยจะโกรธเขาอยู่อะแล้วอยากเคลียร์หรือไม่ก็อาจจะโดนกล่าวหาหรือกล่าวโทษอะไรอย่างงี้ไหม มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมาว่าเราอย่างนี้ได้ยังไงอะมันต้องเคลียร์แล้ว แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนๆกำลังซุ่มแอบมองใครอยู่หรือเปล่า คือแบบเงียบๆอะเก็บข้อมูลแบบเงียบๆยังไม่ค่อยอยากที่จะให้ใครรู้ว่าเราทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ตอนนี้เพื่อนๆกำลังมีเรื่องขัดแย้งกับคนรอบข้างรอบตัวไหม หรือไม่ก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับการงานเนี่ยมันไม่ตรงกัน มันไม่ลงรอยกันอะอาจจะทะเลาะกันทุ่มเถียงกันกับพวกที่ทำงานก็ได้ เราคิดเห็นอย่างนี้ คนอื่นก็คิดเห็นต่างกับเราอะมันทำให้เรื่องราวมันบางทีน่าจะจบได้แล้วนะเรื่องเนี้ยมันก็ไม่จบ ดวงความรักของเพื่อนๆภายในเดือนมกราคม 2565 จะเป็นอย่างไร ก็จะมีเรื่องราวดีๆ อะไรที่มันดีๆอ่ะมันจะเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆแล้ว จากเมื่อก่อนนี้ที่รู้สึกว่า เรื่องร้ายๆเนี่ยเมื่อไหร่มันจะผ่านพ้นไปสักทีวะ คือมันจะต้อนรับ ศักราชใหม่พอดีเลยนะ คือเรื่องร้ายเนี่ยจะกลายเป็นดี แล้วเรื่องดีเนี่ยมันก็จะดียิ่งๆขึ้นไป อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็จะหมุนออกไปจากชีวิตเรา แล้วมันก็จะหมุนเรื่องราวดีๆ การเริ่มต้นใหม่โอกาส ปัญหาอุปสรรคเนี้ยมันก็จะหายไป แล้วเพื่อนๆก็จะได้พบเจอคนรักคู่รัก คืออาจจะเคยจากกันมาช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือว่าห่างหายกันไป แล้วมันก็จะได้มีความรักที่แบบสุขสมหวังอะดูสิ มีหัวใจเต็มไปหมดเลยอะมาคอยมอบให้ดูแลซึ่งกันและกัน บางท่านบางรายอาจจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง จากความรักความสัมพันธ์ที่เคยเดินจากกันไป มันทำให้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เขาอาจจะไปเรียนรู้จากคนอื่นมาก็ได้ว่าเฮ้ยความรักดีๆเนี่ย <laughs> ผิดหวังเป็นยังไงวะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ย บางท่านบางรายที่เราห่างหายกันไปเนี่ย มันก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง บางท่านบางรายเนี่ยจะต้องแยกกันอยู่เพื่อจะรักษาสถานะครอบครัวหรือไม่ก็สถาบันครอบครัวไหม หรือไม่ก็ยังไม่อยากที่จะเลิกกันอะแต่ว่าแยกกันอยู่แบบเงียบๆเหงาๆต่างคนต่างเรียนรู้ ในการอยู่คนเดียว <laughs> ซึ่งกันและกัน เรามองว่าภายในเดือนมกราคม 2565 เพื่อนๆที่เกิดราศีมังกร เรามองว่าจะได้มีการเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาใจกันกับโจทย์เก่าหรือไม่ก็คนที่เพื่อนๆถามถึงเนี่ยนะคะ คือต่างฝ่ายต่างรอการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน แล้วก็รอการเคลียร์ มันถึงเวลาแล้วเพื่อนๆที่จะต้องเคลียร์กันน่ะ แล้วก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อาจจะเป็นสื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้ หรือไม่ก็ เป็นการพูดคุยกันผ่านสื่อกลาง หรือว่าผ่านแม่สื่อแม่ชักอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้มีการเคลียร์กัน แล้วก็พอเคลียร์กันแล้วก็มันจะได้มีการลงตัวลงรอยกัน แล้วก็มีความสุขซึ่งกันและกัน ความรักของเพื่อนๆมันก็จะเป็นอะไรที่สุขงอมอ่ะ โอ้โห มันเป็นพลังงานที่ไพ่ความรักขึ้นเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มันใหม่ๆ อะไรที่มันใหม่ๆอ่ะอาจจะได้มีการศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกันแบบว่า ในมุมมองที่เราไม่เคยรู้เลยว่าคนคนนี้เป็นยังไง แล้วก็มันจะได้มีการติดต่อสื่อสารกันมาในเร็วๆนี้ คนคนนี้เป็นคนเก่ง เขาสามารถติดต่อสื่อสารได้ สามารถเอาชนะใจเพื่อนๆได้ มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขา หรือไม่ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่เก่ง มีความรู้ความสามารถอะไรอย่างนี้ แล้วเรามองว่าความรักของเพื่อนๆเนี่ย มันจะมีความมั่นคงแข็งแรงดี ความรักความมั่นคงเนี่ย คุณจะมีไว้สำหรับคนที่คุณรักคนเดียว แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจคุณได้ด้วย ถ้าเกิดลองได้รักใครแล้วก็จะรักคนนั้นแบบจริงจังจริงใจ แล้วดวงความรักของคุณน่ะ เรามองว่า คุณน่ะอยากให้เขาแสดงความรับผิดชอบ หรือไม่ก็ ทำอะไรก็ได้เพื่อสร้างความมั่นใจ แล้วเขาเนี่ยก็อยากที่จะมาสร้างความมั่นอกมั่นใจแบบว่าไม่ได้หลอกนะอะไรอย่างเงี้ย สร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับเพื่อนๆในตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย แต่ว่าดูเหมือนว่าถ้าเกิดเข้ามาเลยอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆจะเปิดใจรับเขาไหม แล้วเขาเองก็ยังคงไม่พร้อมที่จะเข้ามาตอนนี้ด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มานะ แต่ว่ามันต้องรอหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาในตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องราวบานปลายใหญ่โต หรืออาจจะมีเรื่องอะไรที่มันผิดพลาดก็ได้ เขาก็เลยจะต้องแบบว่าชะลอไว้ก่อน สักพักหนึ่งสักระยะหนึ่ง ถ้าเกิดเขาดูว่ามันโอเคละสถานการณ์มันน่าจะเป็นไปได้แล้ว หรือว่าเรื่องราวของเพื่อนๆกับเขาเนี่ยมันน่าที่จะสานต่อกันได้แล้ว คือเขารอเวลาจังหวะอยู่อะถ้าเกิดมันได้จังหวะเวลาแล้วอะเขาก็จะเข้ามาปรับความเข้าใจ แล้วก็มาอยู่ด้วยกันมา พูดคุยประสานความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แต่ว่ามันจะมีการติดต่อสื่อสารกันมาก่อนแหละ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพื่อนๆไม่ต้องเครียดนะคะ เขาเนี่ยรักเพื่อนๆมากนะ เพราะว่าไพ่ความรักเกิดขึ้นเยอะมาก เขารักเพื่อนๆมากนะคะ เขาเนี่ย ก็ยังเสียอกเสียใจที่ทำให้เพื่อนๆต้องเสียใจ เขาก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรมากมาย อาจจะเป็นออกตัวล้อฟรีไหม มันเลยทำให้เขาเนี่ยเลยจะต้องแบบ ถ้าเกิดเข้ามารวดเร็วเกินไป เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะเกิดความโอลหม่านวุ่นวายสับสน ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเพื่อนๆหรือว่าชีวิตของเขาก็ได้ มันจะเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาคิดเยอะ เขาใช้ความคิดเยอะในตอนนี้ เขาต้องรอบคอบ แล้วก็ระมัดระวัง เพราะว่าเขาอาจจะออกตัวแรงก็ได้เมื่อก่อนหน้านี้ หรือไม่ก็จะให้ตีอีกกรณีหนึ่งก็คือเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะได้พบเจอกับคู่รักคนรักจะมีคนมาขอความรักนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าคนคนนี้ เขาก็มีความอกหักผิดหวังเสียใจมาแล้วเขาก็ยังกล้าๆกลัวๆถามว่าเขามีใจให้กับเพื่อนๆไหมมีถามว่าเขารักเพื่อนๆไหมรักแต่ว่าเขาก็ยังไม่กล้าที่จะเสี่ยง เปิดเผย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ขอความรักจากเพื่อนๆนะ เขาก็จะต้องคิดหน้าคิดหลังแล้วก็มองดูสถานการณ์แวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเขาพร้อมเขาจะมาสารภาพว่ารักเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่ว่าแล้วจะเป็นยังไงกันต่อไป โอ้โห เปิดสวยทำไมมันปิดแบบนี้ล่ะ ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำว่าไม่ว่าคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรที่มันใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักคือเริ่มต้นได้เลยนะ มันไม่สายสำหรับชีวิตของเพื่อนๆหรอกมันเป็นเพียงการเริ่มต้นแล้วการเริ่มต้นครั้งนี้มันจะเป็นไปได้อย่างสวยงาม ขอให้เพื่อนๆเนี่ยคิดพิจารณาในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เพื่อนๆกำลังจะลงมือทำคิดอย่างรอบคอบปรึกษาศึกษาให้ดีๆถ้าเราไม่เข้าใจอะไรยังไงตรงไหนให้ถามผู้รู้เราจะได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็ ในสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจไว้มันจะได้ไม่พัง แล้วดูเหมือนว่า เพื่อนๆก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้สักนิดนึงอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราเนี่ยผิดหวังแล้วก็เสียใจได้คือเราหวังไว้แบบนี้แบบนี้แล้วมันเกิดพลิกล็อกไม่สมหวังก็คืออย่าไปคาดหวังมันเยอะ หรือไม่ก็ อีกกรณีหนึ่งก็คือ เรื่องราวความรักของเพื่อนๆเนี่ย จากอดีตเนี่ยมันจบไปแล้วมันจบไม่สวยเดี๋ยวมันจบไปแล้วก็จบไปดีเดี๋ยวมันจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์ค่ะว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไป โรแมนเจอร์บอกว่า ดูให้ดีๆนะคะสถานการณ์คน แวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย บริบทรอบตัวรอบด้านของเราเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาในชีวิตของเราในช่วงนี้ขอให้เพื่อนๆเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ใช่ในการที่จะคิดวิเคราะห์ว่าคนคนนี้สมควรไว้วางใจไหมสมควรที่จะให้ใจไหมหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะเล่าเรื่องราวอะไรหรือว่าถ้าเกิดเกี่ยวกับความลับอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูคนให้ดีๆนะเพราะว่า ช่วงนี้คนที่เข้ามาจะทำเรื่องราวที่ อาจจะทำให้เพื่อนๆเดือดร้อนก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะนำเรื่องที่เราพูดหรือว่าเล่าให้ฟังเนี่ยไปพูดต่อทำให้เราเนี่ยเสียคนได้ หรือไม่ก็โอ้โหหนักอกหนักใจกูไม่น่าพูดเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็บางท่านบางรายเนี่ยจะได้ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ไปฮันนีมูนกันไปเที่ยวกันไปพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็จะมีการพูดคุยภาษาหัวใจกับภาษาหัวใจซึ่งกันและกันให้ทั้งคู่จับมือกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะได้พบเจอคู่รักคู่โซเมต แล้วก็อยากให้แสดงความรักหรือไม่ก็คิดเห็นประการใดก็พูดกันไปตรงๆ อย่าเก็บอย่ากัก เดี๋ยวมันจะเป็นปมอ่ะ แล้วเดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวมันจะระเบิดทีเดียว มันก็จบไม่สวยอีกแหละ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้มา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากบอกอยากแนะนำว่าตอนนี้อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาไม่ว่าเพื่อนๆกำลังจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ขอให้มีสติมีสมาธิหน่อยนะคะ อย่าวอกแวก แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ย สามารถเรียนรู้อะไรได้ ด้วยความรวดเร็ว เพราะว่าเพื่อนๆเป็นคนเก่งแล้วก็ฉลาด มองกันไกลอะไรอย่างเงี้ยมองนู่นมองนี่หรือไม่ก็ มองแป๊บเดียวก็สามารถทำได้แล้วงานชิ้นนี้ชิ้นนั้นหรือไม่ก็ ใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาในชีวิตเราอะเราสามารถมองออกว่าจะเป็นยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอยากจะแนะนำว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะมีความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งขอจบการทำนายของเพื่อนๆที่เกิดราศีมังกรไว้แค่นี้คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงการสื่อถึงการส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ทิ้งมันไปนะคะคิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก มันเป็นฟรีวิวของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณมาก ขอให้เพื่อนๆอยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไปในปีเก่าขอให้สิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้เพื่อนๆของเราประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวัง ในปีใหม่นี้ด้วยกันทั่วทุกท่าน แล้วก็สำเร็จโดยเร็ววันนี้ potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลย ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน ยังไม่ได้กดติดตามขอร้องนะคะ กดให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ขอจบการทำนายไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ